ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอ เป็นพระกิ่งพิมพ์ศิลปะประยุกต์ลพบุรีนะครับ ของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี หรือที่เรียกว่ากิ่งพิมพ์หน้ายักษ์นะครับ ที่นำมาเป็นคลิปให้รับชมอยู่ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นกิ่งพิมพ์ลพบุรีหน้ายักษ์ เป็นรุ่นสองนะครับ หรือเรียกว่ายักษ์สองนะครับ จัดสร้างขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ส่วนรุ่นแรกหรือยักษ์หนึ่งนั้นจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง อันนี้จะเป็นยักษ์สอง จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เดี๋ยวเราลองมาพิจารณาดูองค์พระกันนะครับ สำหรับพระกิ่งรุ่นนี้นะครับ ในการจัดสร้างมีจัดสร้างเป็นเนื้อทองคำ เนื้อเงินและเนื้อนวะนะครับ ที่นำมาเป็นคลิปให้รับชมอยู่ณขณะนี้จะเป็นเนื้อทองคำนะครับ เป็นเนื้อทองคำ สำหรับรายละเอียดในข้อแตกต่างจุดสังเกตง่ายๆเลยสำหรับยักษ์หนึ่งกับยักษ์สองนะครับ นะครับ จะมีหม้อน้ำมนต์ตั้งอยู่ที่มือนี่นะครับ อันนี้จะเป็นยักษ์สอง ถ้าเป็นยักษ์หนึ่งจะไม่มีหม้อน้ำมนต์ตั้งอยู่บนมือนี้นะครับ เป็นยักษ์หนึ่งจะไม่มีนะครับ ยักษ์สองจะมีหม้อน้ำมนต์นี้อยู่นะครับ โอเคนะ อันนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับ สามโค้ดครับ จะมีโค้ดดอกพิกุล ดอกด้านข้างซ้ายขวาครับ หนึ่ง สอง แล้วก็คำว่าแพรนะครับ เป็นยักษ์สองจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับ จัดสร้างเป็นเนื้อทองคำ เนื้อเงิน และเนื้อนวะ ครับผม ลองพิจารณาดูนะครับปัจจุบันก็จะหาเจอค่อนข้างยากหน่อยนะครับสำหรับเนื้อทองคำฮะ ยักษ์สอง ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม สามโค้ดนะฮะ โอเค ลองศึกษากันดูนะครับ สำหรับพระกิ่งพิมพ์ลพบุรี ของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี โอเค งั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ